โอ้โหใหญ่ยิ่งบายเลยวะ
ไม่ได้จับเนาะ อันลิงกระโดดลงไปนี่กินได้ทั้งตัวเลยนะ
ปลาช่อนอเมซอนปลาบึก และนี่คืออะไร <laughs> และนี่คือใคร <laughs>
ปิดล่องเลยปิดล่องเสร็จแล้ว
ปิดกล้องเลย เออเหรอ ไม่ให้ถ่ายเหรอ
พ่อจะรู้สึกปลาตัวใหญ่
ใช่ปลาตัวใหญ่ชอบไหม
ชอบ มีปลาตัวเล็ก
สั่งเครื่องดื่มก็ได้เอา ดูดิว่านั่งตรงไหนคุณแม่นั่งข้างนอกหรือเปล่า
มากันลองไหม
ดันแม่สิ
เดี๋ยวดูในเมนู
อยู่ก็มาติด iPad ใช่ไหม ไม่ทันแล้ว
อ่ะ
พี่เบลให้แล้ว
อ่ะ
ร้านโกเออะ
กินเลยลูกอ่ะ เฮ้ย
แล้วช้อนนะเขาให้มากี่อัน
เฮ้ย คนเดียวเลย
เขาให้ช้อนมากี่อันนะ
หายไปเลย ของอลินอันไหนคะเนี่ย
อ๋อลีนอันนี้ลูก อ่ะกินด้วยกันเดี๋ยวแม่แกะให้ก่อน
อ๋อโอเค
อ่ะเธอนั่งนั่งเลยนั่ง แล้วเขาเอาเก้าอี้
แบ่งกันกินแบ่งกันกิน
นะสองข้อ
ไม่ดูเลยกำลังจะชม
คุณเอิงเอย
ระวังเสื้อลูก
กินอะไรอ่ะ
แล้ว
กินน้ำเหรอกินเนี่ยกินเค้กอ่ะ
อืม
แบ่งกันกินนะลูก มีเต่าด้วยเต่าชูคาต้า โอ้กี่ตัวเนี่ย 5-6 ตัว ใหญ่มาก ใหญ่กว่าปี๊บอีกนะเนี่ย
แต่แม่ตักให้อลิน เป็นแผ่นใหญ่
โอ้โห วิ่งไปไหนลูกลองชนคน วิ่งไปไหนคะ เก่งมากเร็วมากพ่อยอมรับแหละพ่อยอม
ลินไม่เร็วเหรอ
เร็วเร็วเร็วเก่งมาก
ไม่หนูแซงลินไปแล้ว
โอเคไปงั้นไปทางไหนต่อนำพ่อไปพ่อจะไปถ่ายคลิปด้วย
หมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ อะไรหมดแล้ว
หมดแล้วอลิน
อลิน อลินทำไมลิ้นห้อยเลย <laughs> มา
มาช่วยกัน
อยากเดี๋ยวหกขล้มนะลูกหกขล้มต้องไม่ร้องไห้นะ เอ้ย เอ้ย ตามน้องไม่ทันแล้ว น้องไปนู่นแล้ว ไปตามน้องมา เอ้ยเร็วทางนี้เร็ว
อยากไปน้ำตก
มาเร็วทางนี้เร็ววิ่งมา
พ่อเอ๋ยค่ะอยากไปน้ำตก
อยู่ที่ไหนแล้วลูก
ก็เห็นที่มันมีปลาก็
เบาๆลูกช้าๆ
มีปลาด้วย
ลองตกน้ำไม่มีเสื้อผ้าเปลี่ยนนะ
พ่อเอ๋ยค่ะ
จ๋า
น้ำตกมันจะไหลไปที่บ้าน
เอ้ย
ค่ะ
ไปไหนมา ดูน้ำตกยัง
นั่นออกไปรอบอก มันเป็นของกูจ้านะ ได้ไหม งานเอาพี่โลบอก ได้นะ
เฮ้ย นั่นใครอ่ะ
หนูใส่ชุดมาริโอเฉยๆนะ
เฮ้ย คุณเป็นใคร
หนูใส่ชุดมาริโอ
คุณเป็นใครเนี่ยรู้จักกันเหรอคุณเป็นใครอ่ะ ฮะคุณเป็นใครดูดิ
รู้จักกันเนาะ
คุณเป็นใคร
ปลาตัวใหญ่ ปลาตัวใหญ่มากตัวใหญ่เนี่ย100 เมตร
นินดามาเห็นยังนินดามา
เป็นแล้ว
โอ้นินดาเชื่องช้ามากเลยมาเร็วๆเข้า3 วันกว่าจะถึงแล้วนี่ เห็นปลายัง
พี่ปลาตัวใหญ่เหรอ
เห็นปลายัง
เห็นแล้วยะ
นู่นเลย <laughs> แต่นู่นน่ะตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่
นู่นไง
โอ้
<laughs> ทำไมอ่ะ
เหมือนไอ้ทองเลย
เหมือนไอ้ทองคืออะไร
ปลาหนู
ปลาหนูเหรอ
ปลาหนูช่วยทองกับไอ้เงิน
อ่ะขึ้นไปหาคุณแม่ก่อน ปลาเดินขึ้นมาดีๆครับลูกเดี๋ยว ขึ้นได้ไหม คุณคือใครพูดด้วยฉันคือนินดา
คุณคือใคร คุณคือใคร
ฉันคือนินดา
เหรอ
หลังจากไปวิ่งเล่นมาแล้ว เหนื่อยไหม ที่นี่สวยไหมลูกชอบไหม ชอบไหม พูดด้วย
ชอบ
โอ้ยอย่าแกล้งสิลูก ไปดูซินุ่น
คนเคยทำแล้วแหละ
ไปดูซิ
พ่อแม่รองเท้าคุณอุ้มเร็ว
เขาห้ามก็อย่าไปท
ก็เขาไม่ได้ห้ามเท้าเขาห้ามมือ
ไหนดูซิ
ลองเทสร้อนย้อนโดดลงไปเลย
โอ้โห
มาถอดรองเท้า
ใหญ่มาก แบบน่ากลัว ถ้าเจอแบบ
ปลาอันนี้ไม่ค่อยถนัดค่ะแต่เอ๊ชอบ
อะไร
ปลา
เฮ้ย ปลาอะไรวะ
ตื่นเต้นตื่นเต้น ตื่นเต้น จับเพื่อนจับเพื่อน
อะไรเยอะเยอะ
เยืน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 แม่เป้อยู่แม่เป้อยู่แม่เป้อยู่
โอ้ยอะไร หลังดอก มันกลอกแล้ว
อยู่ไหมเนี่ย
เฮ้ยผลักที่ว่าเขาจะผลักลงไปให้ปลากินเลย
ตัวเองตกเองเลย ทำเองเขย่า
ไปด้วยอีกแล้ว
เงียบอยู่เลยเนี่ยมันข้างในฟัง
หลายอยู่หลายอยู่
พออยากได้เหมือนที่บ้านพอนะคะ
อะไรปลาคาร์ฟเหรอ
สักตัวหนึ่งสองตัวสามตัวหมดบ่อ ไปซื้อที่ไหนมาคะทำไมมันไอ้นั่น
ก็ซื้อทั่วไปไม่ได้ซื้อของแพงนะ ซื้อแบบทั่วไปไม่ได้ซื้อแพง
ไม่เอาทำไมของพ่อหางยาวดีจัง
ไม่รู้ดิ มันยาวแล้วมันแพงเหรอ
ไม่ค่ะหางมันสวย
ปลามันอยู่ข้าง
กลับบ้านแล้วเด็กๆ ไปไป bye bye ร้าน Foresta Cafe ร่มรื่นมากๆ